อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Rainbow Piece นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะ อันนี้
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคนก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะของทาง map Rainbow Piece อยากจะบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทาง map เขาเนี่ยก็ได้มีอัปเดต คืออัปเดตข้อค่อนข้างที่จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมอีกอย่างหนึ่งคนเล่นคือแตะหลักพันเกือบจะหมื่นแล้วนะคะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะแบบนี้นะ เราเนี่ยก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า ในส่วนของ map ทาง Rainbow Piece นั้นเขาได้มีอัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มผลปีศาจกันนั่นเองว่า ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะจะสามารถสุ่มได้ผลปีศาจอะไรยังไงกันบ้าง คือเงินได้เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมในครั้งนี้นะเลเวลก็ยังแบบยังไม่ตันสักทีนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นะคะในส่วนของคลิปวันนี้นะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสำรวจดูซิว่าจะมีเกาะอะไรกันบ้างนะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ยก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่จะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ยก่อนอื่นต้องไปกดติดตามในส่วนของอีกช่อง YouTube นึงของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ช่วยไปฝากกด subscribe แล้วก็ติดตามช่องคลิปวิดีโอของ YouTube อีกช่องหนึ่งของเราด้วยแล้วกันเนาะส่วนลิงก์ Discord อาจจะอยู่ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube ของช่องใหม่เลย สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการลองเล่นกันเลยละกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยทาง map Rainbow Piece นั้นได้มีอัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนั่นเอง โอเค อย่างแรกที่เห็นได้ชัดนะคะ จะเป็นในส่วนของพวกระบบหน้าต่าง จี ยู ไอ กันก่อน รู้สึกว่ามันดูค่อนข้างจะโอเคยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าไม่นับพวกการแบบ level up แบบเป็นแถบสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขอลองดูตรงค่าเมนูหน่อยสิ จะมีโค้ดในเกม อันนี้คือเหมือนเดิมนะคะ โหมดปรับภาพกราฟิกต่ำ เชิญผู้เล่นคนอื่นหรือว่าใส่โค้ดได้จากตรงนี้นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นการอัพค่า stat นะคะ อันนี้ก็จะยังอัพค่าเหมือนเดิมเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Random Fruit นะคะ ซึ่งเราสามารถ Random Fruit ได้แบบ Infinity เลยราคาจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า Robux นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนจะมีค่า luck นะคะกับค่า Rainbow ที่ add เข้ามา ซึ่งน่าจะเป็น Rainbow เนาะ แต่เติมตัว N มาอาจจะเป็นเอกลักษณ์อะไรประมาณนี้นะคะ มีผลไม้ปีศาจ เอ เอฟ เค ไอ้เจ้าตรงนี้คือเราต้องซื้อนะคะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เราสามารถเก็บได้ในคลังนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าอัญมณีนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าอัญมณีเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันใช้ทำอะไรได้ยังไงนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่อัปเดตเปลี่ยนแปลงเลยหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการอ่านแบบนี้ไปก็คือเจ้าตัวเจ้าทะเลนะคะ เขาทำการเปลี่ยนโมเดลให้มันดูดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเลยนะคะคุณผู้ชม แต่เลือดมันมีอยู่แค่หนึ่งร้อยเองนะคะเนี่ย ดูสิเจ้าทะเลมันดูยิ่งแบบว่าดูน่าเกรงขามขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ ไหนลองปล่อย skill ใส่ดูสิ skill Z นี่ไง One shot ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ไหนดูสิฮะ มีเจ้ามังกรทะเลใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมเปลี่ยนแปลงไปก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ มา skill X ใส่ไปเลย ไหนดูสิ มันจะไม่สะทกสะท้านอะไรนะคะคุณผู้ชม แต่เราค่อยไปโจมตีมันละกัน เดี๋ยวเรานะจะพาทุกคนไปดูซิว่า map ตรงเกาะเริ่มต้นนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนี้คืออยู่ใน private server นะคะทาง map เขาก็ได้มี private server เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นตรงที่เป็น boss Enel นะคะ มีมีหนวดขาว เอ้ยหนวดดำด้วยนะคะคุณผู้ชมขออภัยมีหนวดดำด้วย อันนี้จะมีถอด โพ วี สอง และ drop random ผลไม้ คืออะไรเนี่ย กดคลิกได้ไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันแฮะว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ ส่วนเจ้าบาร์กี้นะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ สามารถโจมตีได้เรื่อยๆเลย ส่วนอันนี้คือเราสามารถกดคลิกได้แล้วนะคะคุณผู้ชม Click to get หนึ่งร้อยเบลีคือไอ้เจ้าหีบอันนี้เนี่ยคือเราบอกไปว่ามันจะเสียเสียประมาณหนึ่งร้อยเบลีนะคะ แต่ว่าเหมือนเราจะพูดผิดไป คือเจ้าสิ่งนี้เนี่ยคือมันเป็นการที่เราเนี่ยกดคลิกไปเรื่อยๆจะได้รับเงินมานะคะ แล้วมันจะมีโอกาสที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั้นจะได้รับในส่วนของอาวุธโยรุนั่นเอง นอกจากจะให้เงินฟรีแล้วยังมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของดาบโยรุไปอีกด้วยนะคะ แจกเยอะจริงๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันทีหลังละกันค่ะ อันนี้จะมีเจ้าบอสบาร์กี้อยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีบอสตัวอื่นอีกหรือเปล่า เหมือนจะมีนะคะ ตรงนี้ไม่มี ตรงนู้นมีไปอีกฝั่งนึง ตรงนี้เป็นใครเอ่ย ตรงนี้เป็น มีเลเวลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เหมือน S เลย ใช่ S หรือเปล่าเนี่ย ทำไมหัวมันไม่ <laughs> ทำไมผมมันไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้จะมีต้นไม้ที่ชื่อว่าโค้ดอัปเดต part สามนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปใส่โค้ดกันได้นะ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มผลไม้ปีศาจกันดีกว่านะคะ ว่าในคลิปวันนี้เนี่ยเราจะได้ผลอะไรมากันบ้าง ส่วนเสียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเบลีนะคะในการสุ่มแต่ละครั้ง ก็จะมีผลตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ดูซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ผลระดับ สามัญไม่ธรรมดา อันนี้เป็นยามิแอนด์เควกนะคะ อันนี้คือเราเคยรีวิวไปแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค ไหนดูซิผลครั้งต่อไปสุ่มได้จะเป็นผลอะไรเอ่ย เฮ้ย ตำนานว่า ผล น่าจะเป็นผลพระใช่ไหม เราสามารถเอาผลไม้เก็บไว้ในนี้ได้ไหมเนี่ย เก็บได้ อ้าว โอเค เก็บไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยเอาไว้รีวิวแล้วกัน เดี๋ยวขอสุ่มไปเรื่อยๆกันก่อน อ้าว เรียบร้อยสิฮะ ได้ผลระดับตำนานมาซะด้วย มีผลกูระด้วยนะคะ ผลกูระคือรีวิวไปแล้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม โอเค ครั้งต่อไปนี้จะได้เป็นผลระดับ มหากาพย์ เป็นผลปิกะนะคะ น่าจะเป็นผล เอ่อ ผลแสงใช่ไหม ลองกินดูสิ กินไปแล้วเรียบร้อยฮะ กินแล้วก็จะตายเป็นออร่าในลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวขอดู skill ดูสิ skill ของผลปิกะ นี่ไง เดี๋ยวดูซิมี skill เป็นผลแสงนะคะ skill Z ปล่อยเป็นพลังผลแสงออกไป skill X ปล่อยเป็นดาวออกไป แล้วก็ skill อันนี้นะคะ skill อันนี้ก็เป็น skill C ที่ปล่อยเป็นพลังไฟออกไปเป็นพลังแสงนะคะ เหมือน skill จะมี skill F ด้วยซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เป็น skill แบบเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนั่นเอง แต่ควบคุมมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยข้างบนเดี๋ยวลองดูสิ เหมือนจะเห็นว่ามันมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งนะคะ อยู่ข้างบนตรงนี้ ใครเอ่ย เอ่อ เอโร่นะคะ คลิกเพื่อซื้อเอโร่นะคะคุณผู้ชม เอโร่คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูใกล้ๆดูสิฮะ Click to buy ไม่มี gem อ๋อคือเราสามารถเอา gem เนี่ยมาซื้อเป็นพวกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นอาวุธก็ได้ใช่ไหมหนึ่งพัน gem นะคะ โอเค คือเรายังซื้อไม่ได้ในตอนนี้นะคะ มากันเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปทำการสำรวจเกาะอื่นดูแล้วกันไหนๆก็ได้ผลแสงมาแล้วนะคะ เราจะลองไปสำรวจดูแล้วกันว่ามันมีเกาะอะไรบ้างนั่นเอง โอ้ เวลาเป็นผลแสงแล้วคือเอฟเฟกต์คือสวยงามมากจริงๆนะ เกาะนี้คือเราเคยพาทุกคนมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันอีกรอบนึงว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยที่เห็นจะเป็นคล้ายๆกับอัญมณีเลยนะคะ ซึ่งเราน่าจะสามารถโจมตีพวกนี้แล้วได้เพชรมาหรือเปล่าเอ่ย อืม เดี๋ยวต้องทำการอัพค่าสถิติหรือว่าค่า stat กันก่อนละกันนะ อัพเป็นพวกผลไม้ปีศาจนะคะคุณผู้ชม อัพไปเลยเยอะๆ มามามาลงมา นั่นแหละ เออ โดนไปหน่อย skill โดน damage ไปบ้างหรือเปล่าเอ่ย โอ้คือ เพิ่งมาเห็นนะคะว่าเลือดมันเยอะมากจริงๆนะเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้ เลเวลห้าพัน พระเจ้าช่วยอาจจะยังสู้ไม่ได้ในตอนนี้นะคะ อาจจะต้องไปทำการฟาร์มมาก่อนเนาะคุณผู้ชม โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ ซึ่งตรงนั้นมีเกาะอันอื่นด้วยนะ เราไปดูซิว่ามันคือเกาะอะไรเอ่ย เหมือนการควบคุมของอันนี้เหมือนจะควบคุมไม่ได้นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นหนึ่งร้อยนะคะคุณผู้ชม ไหนดูสิ อืม มันคืออะไรนี่ หนึ่งร้อยนะคะ ไม่มั่นใจว่ามันคือหนึ่งร้อยอะไรอ่ะ หนึ่งร้อยสีตัวอักษรสีแดง เรามาดูตรงนี้แล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โอเค เอางั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ดูซิว่ามันมีเกาะอื่นอีกหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เล่น เหมือนจะมีเกาะนู้นนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ แต่เราไปลองไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะคะ ว่าในส่วนของไอ้เจ้าตัวเกาะตรงนู้นเนี่ย มันจะเป็นเกาะอะไรกันเอ่ยนะ ไม่มั่นใจนะคะว่าแบบนี้เนี่ยมันมีกี่เกาะอะไรยังไงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันแหละ ตรงนู้นก็มีอีกนะคะคุณผู้ชม โอ้โห เกาะเยอะจริง เกาะนี้จะเป็นในลักษณะที่เป็น candy หรือว่าไอศครีมพวกของหวานนะคะ ไหนลองดูซิว่าเป็นยังไงเอ่ยหน้าตา ดูหวานแหววมากเลยนะคะเนี่ยเกาะนี้นะ ไหนลองดูซิอะชึบ มา กระโดดขึ้นให้ได้ก่อนเถอะคุณผู้ชม เดี๋ยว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  skill F อือหือ ติดสุดยอด เดี๋ยวนะ ลงก่อน มันควบคุมอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้นให้ได้ก่อน กระโดดอีก เออ โอเค ตรงนี้จะมีไข่แล้วน่ะ ตัวใหญ่นะคะ หืม เดี๋ยวนะหน้าตา เป็น Big Mom นี่เอง อ๋อ เป็นเกาะที่จะมี Big Mom อยู่นะคะ เกาะนี้นะ ไหนดูซิเลเวลเท่าไหร่เอ่ย เลเวล สามพันห้าร้อย นะคะ เลือดเยอะไหม Big Mom เยอะอยู่เหมือนกันนะ คุณผู้ชมทำไปเล่นไป เดี๋ยวลองปล่อย skill ใส่ดูซิอะชึบ โอเค นี่แน่เรียบร้อย level up ฮะ อือหือ สิ่งที่ได้มาคือเยอะมากๆ เงินเป็นแบบมหาศาลมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม พระเจ้าช่วย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงโซนเกาะบิ๊กมัมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเกาะอื่นดีกว่านะคะคุณผู้ชมว่าจะมีเกาะอะไรกันอีกบ้างนะคะ ตรงนู้นเนี่ยเหมือนจะมีเกาะอื่นๆอีกเพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปทำการดูใกล้ๆนะคะ เป็นเกาะอีกสองอันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งน่าจะอยู่ใกล้ๆกันเลย น่าจะมีเกาะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่า เกาะนี้น่าจะมีเป็นคล้ายๆกับพีระมิดอยู่นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อน ตรงฝั่งนู้นมีใครอะไรยังไงกันบ้างเอ่ย ไปดูใกล้ๆนะคะ ใช้ skill F บินขึ้นไปเลยละกัน ตรงนี้ มีเป็นหน้าตาฐานอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวก เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวลองดูใกล้ๆดูสิ อืม ในนี้มีใครไหม ไม่มีนะคะ ตรงนี้จะมีพวกเหล่า ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมตัวนูบเนาะ นี่แน่ โอ้โห ได้รับคำประสบการณ์คือเยอะมากๆ แล้วก็มีอะไรตรงไหนกันอีก แถวนี้มี อันนี้คือบอสหรือเปล่าเนี่ย dummy นะคะ เป็น dummy ให้ทดสอบ skill ได้ด้วย ซึ่งจะอยู่ตรงเกาะนี้นะ โอเค เอ่อ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณผู้ชม น้อยมากๆเลยนะตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะคะ โอเค ไปขึ้นข้างบนดีกว่า ตรงนี้จะอยู่ในเป็นคล้ายๆกับอันนี้แล้วนะคะ ปราสาทเนาะ ไหนดูซิในนี้มีอะไรหรือเปล่า ว้าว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 เดี๋ยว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 เพิ่งเห็นนะคะว่าตัวมันใหญ่มาก อะไรแล้วน่ะ เป็นบอสหรือเปล่าเอ่ยไหนขอลองดูใกล้ๆหน่อยสิ เจ้าตัวนี้ มีเลเวลอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเหรอ น่าจะโจมตี one shot น่าจะตายนะคะ ไหนลองดูสิ อืม นี่แน่ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมโจมตี one shot จริงๆด้วยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆกับบอสใหญ่นะ แต่มันก็ไม่ได้เลือดเยอะอะไรมากขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเกาะอีก ตรงนู้นก็มีอีกนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวเราลองสำรวจเกาะในส่วนของคลิปวันนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะคะ ไหนลองดูซิ ตรงนี้เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยหิมะนะคะ มีอะไรบ้างไหมเอ่ย เกาะนี้เหมือนจะยังไม่มีอะไรพิเศษเลยนะคะ เกาะที่เป็นหิมะตรงนี้ไม่มีบอส หรือว่ามันยังไม่เกิดก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ที่เห็นเห็นคือยังไม่มีนะคะ แล้วก็ไปทางตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่นะ อันนี้จะเป็นเกาะเริ่มต้นที่เราอยู่กันเนาะ เจ้าต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเห็นว่ามันมี เอ็น พี ซี นะคะ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆดูซิชึบ อ่ะ มานี้ก่อน โอเค ไหนดูซิตรงนี้จะมีบอสใช่ไหม ซึ่งคนนี้คือใครเอ่ย เอ่อ อันลงนะคะ เลเวลสองหมื่น ว้าว จะได้อะไรไหมถ้าฆ่าแล้ว ไหนลองดูสิ อืม โอเค ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นใครเอ่ย กริฟฟอนนะคะ หนึ่งร้อย Click to buy Saber เราไม่มีค่า rainbow เลย ค่า rainbow นี้ไปหามาจากไหน เอ้ย อันนี้คือเราเพิ่งสังเกตเหมือนกันค่ะว่าค่า rainbow เราขึ้นเนี่ย เราไปตีอะไรมาวะ ตีบิ๊กมัมหรือว่าตีเจ้าตัวอันลงเมื่อกี้ฮะ เฮ้ย ค่าอันลงแล้ว ค่า rainbow ขึ้นนะคะ ว้าว แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องทำการโจมตีเจ้าตัวอันลงในการที่จะได้รับค่า rainbow นั่นเอง ส่วนค่า lux ตรงนี้เนี่ย คือยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะว่ามันหามาจากไหน หรือว่าต้องต้องโจมตีไอ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่า เจ้าทะเลนะคะ เดี๋ยวลองดูสิ มา ลองดู skill เลยละกัน อืม skill ไม่มีผลเลยเหรอ ตายนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตีเจ้าตัวเจ้าทะเลแล้ว ศูนย์ทับหนึ่งร้อยก็ยังอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่ได้มาก็คือน่าจะเป็นอ่าเงินที่เยอะกว่าเดิม แล้วก็ประสบการณ์ที่เยอะกว่าเดิมนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการรีวิวในส่วนของไอ้เจ้าตัวผลสุดท้ายก่อนจะจบคลิปเป็นผลปีศาจที่เป็นระดับสีแดงนะคะ มหากาพย์ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวขอลองสุ่มสักผลก่อนสิ เป็นระดับอะไรนะคะ เป็นเอ่อไม่ธรรมดาหรือเปล่า ตำนานเออเป็นระดับตำนานนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัวคลิปวันนี้นะคะ ที่เราได้มาสุ่มประมาณสองครั้งก็คือได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะดวงดีเหมือนกัน ไม่มั่นใจนะคะว่าระดับตำนานเนี่ยจะยังมีอีกผลหรือเปล่า ว้าว จริงปะเนี่ย เฮ้ย ได้อีกผลเหรอเนี่ย ว้าว โอ้ my god เอาเรื่องนะคะ ผลตำนานสองผลเลยนะเนี่ย แต่มันน่าจะหาได้ง่ายหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม โอเค อ่ะงั้น เอาไงดีไหนๆก็มีผลระดับตำนานสองผลแล้ว แล้วก็รีวิวสักผลหนึ่งดีไหม หรือว่าเอาไว้รีวิวคลิปวันพรุ่งนี้ดี เพราะว่าตอนนี้คือนาทีมันก็นานแล้วนะคะ งั้นก็เอาไว้รีวิววันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชม เออ อุ้ย คือผลไม้ปีศาจที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นั้นมันได้หายไปเป็นที่เรียบร้อย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะว่ามัน <laughs> จะเกิดอะไรอย่างนี้ล่ะเฮ้ย เอาจริงอะผลระดับตำนานซึ่งน่าจะเป็นผลมังกรที่เราได้มานะคะเมื่อกี้ โอ้โห คุณผู้ชม ปิดเวลาเซิร์ฟได้โคตรจะดีเลยนะคะเมื่อกี้นะ โอ้ my god อดเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการเก็บผลเก็บไม่ทันจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะนั่นได้มาอีกแล้วผลไม้ระดับตำนาน แต่เป็นผลหิมะนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวในส่วนของผลไอ้เจ้าตัวระดับตำนานเนี่ยอาจจะต้องไปสุ่มก่อนเดี๋ยวก็ค่อยรีวิวทีหลังละกันนะคะ <sighs> ผลปีศาจมังกรหายไปต่อหน้าต่อตา What the fuck is that <laughs> โอเค คุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของการรีวิว map ในวันนี้นะพาไปดูในส่วนของพวกจุดอ่า map ต่างๆ ว่ามันมีโซนไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็พาไปตีบอสอะไรอย่างงี้ด้วย ใครที่อยากจะดูไอ้เจ้าแบบนี้กันต่อก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ไว้อาลัยแก่ผลปีศาจมังกรของเราเป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยแล้วกันนะคะแบบเวลาเซิร์ฟเวอร์ได้โคตรสุดยอดเลยไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชม โอเคอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับในส่วนของการรีวิวคลิปในวันนี้นะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม